สวัสดีครับเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ทำข้าวกันค่ะเรามาทำ ซ่ามะเขือนะคะเพื่อน เอฟ ซี ทำอาหารของคนเหนือนี่ชอบกินมากเอามะเขือเหลืองๆมานะ เอามาแล้วก็ตำพริก กระเทียม แล้วก็กะปิแค่นั้นครับเพื่อน เอฟ ซี แล้วก็ใส่ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลานิดนึงผัดใส่น้ำมันครับเพื่อน เอฟ ซี ให้มันหอมนะ แล้วก็เอา แล้วก็เอาเอ่อมะเขือเหลืองลงเรื่องมะเขือเหลืองๆนะเพื่อน เอฟ ซี เห็นไหม ผัดแค่นี้หอมๆก่อนนะเนี่ย พริกกระเทียมมันหอมๆนะเพื่อน เอฟ ซี ให้มันหอมก่อนนะ แล้วเอากระเทียมลง ไปเอามะเขือเหลืองๆลง มันก็มีของมันก็มีกระเทียมหอมแดง กระเทียมหอมแดงกะปิเพื่อน เอฟ ซี แค่นี้ แล้วต้องผัดให้มันมันหอมก่อนนะ เขือลงเพื่อน เอฟ ซี มะเขือเหลืองๆอ่ะเราหั่นเป็นฝอยๆ เพื่อที่ลองทำดูนะอร่อยนะ เราผัดแป๊บเดียวแค่นั้นเลย เดี๋ยวเราชูรสใส่ ชูรสใส่เพื่อนซี เตรียมมาซีอิ๊วขาวอีกหน่อยดิ เอา เอาชูรสใส่แค่ในเพื่อซีด้วยแล้วก็ปิดเลย ผัดนานไม่ได้น้ำซุปไม่อร่อยนะ วางไว้ไหน ห้ามผัดนานนะเพื่อนซีผัดแป๊บเดียว ชิมดูก่อนนะ กระเทียมเจียวด้วยนะ เอากระเทียมเจียวใส่เรื่องข้าวสุกลงมานะเพื่อน เอฟ ซี ต้องใส่กระเทียมเจียวด้วยนะงั้นมันไม่เข้ากันนะ คนๆให้มันเข้ากัน กระเทียมเจียวเนี่ย เอากระเทียมเจียวใส่ด้วย เพื่อนซีแค่นี้ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำกับข้าว ผัดหมูใส่พริกแกงนะเพื่อน เอฟ ซี กระทะนี่นะว่ามัน เหมือนกันใส่นิดเดียวพอ ช้อนหนึ่งเพื่อนซีน้ำมันอย่าใส่เยอะ ผัดหมูพริกแกงเพื่อน เอฟ ซี ก็ปรุงรสเลย ทำไมเพื่อนซีต้องมี ใส่ชูรสด้วย เอาน้ำมันหอยให้หน่อย สีฟ้าเขียวด้วย น้ำมันหอยมากพี่เจมส์น่ะ เออลูกค้าเขียวเลยได้ถุงนั่นน่ะ นั่นเด็กมาวางให้หนู ก็ใส่เพื่อนซี ใส่น้ำมันหอยด้วยนะ เด่นเต็มที่เลยล้างบ้านเมื่อวานนี้เพื่อนซี เดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนให้มันสุกก่อน อันนี้น้ำพริกนะเพื่อนซี น้ำพริกใส่ เอาไว้ก่อนให้มันสุกก่อน ให้หมูมันเปื่อยให้เพื่อนซีเราปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ให้เพื่อนซีให้มันสุก ให้หมูมันเปื่อย สุกแล้วครับเพื่อนซี ใส่ชามเลย เพื่อนซีลองทำดูนะคะ ซื้อพริกแกงเผ็ดมาแล้วก็ใส่นิดเดียวแล้วก็ตำ ตำพริกสองสามเม็ดใหม่ตำกระเทียมตำหอมแดงใหม่นะครับเพื่อนซี แล้วก็หั่นใบมะกรูดใส่ด้วยนะ ถ้าใครชอบเอามะคงมะเขือใส่ด้วยก็ได้แต่นี่ไม่ใส่ ผัดให้มันหอมแล้วก็เอาหมูลง น้ำน้ำคลุกคลิกเนี่ยนิดๆเนี่ยนิดๆเพื่อนซี น้ำมันก็ใส่แค่ครึ่งช้อนแค่นั้นแหละ ทิมแดงเนี่ยมันแดงพริกแกงนะเพื่อน เอฟ ซี แดงพริกแกง อร่อยนะ ตักให้หมดที่ได้ นะครับเพื่อนซีหมูผัดพริกแกงค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่นะครับเพื่อนซีก็จะขอลาฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อน เอฟ ซี พี่ๆน้องทุกท่านค่ะ ขอให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ